สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับนะครับ ที่ช่องตาต้องนะครับ ที่ดินผ่อนได้นครปฐม ก็เมื่อคืนไลฟ์สดไปตอนดึกนะครับ เลิกก็ประมาณเกือบตีสองแล้วนะครับ ก็ตื่นเช้ามาทำงานครับ ตอนเช้าก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่ห้องนะครับไลฟ์สด บริษัท Beyond นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นเกี่ยวกับเนี่ยที่โต๊ะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ เป็นครีมเป็นอะไรนี่นี่นะครับ ผมตั้งไว้ไม่ได้ขายหรอกนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดู ก็มาพูดคุยกันเหมือนเคยครับนะครับ กับบรรยากาศไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูจอนิดนึงนะ ว่า นะครับมีใครส่งข้อคงข้อความมานะครับ ก็วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับ ก็บรรยากาศ เห็นเขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดเนี้ยนะครับ พายุนะครับ ผลกระทบมาจากพายุอะไร อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อเช้าเห็นข่าวแวบๆว่า จะทำให้สภาพอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรืออะไรเงี้ย ก็วันนี้ครึ้มตั้งแต่เช้าเลยนะ เมื่อคืนก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนิดนึงก็ ลองดูนะครับ ลองดู เช้าวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมอ่า นะครับ ว่าถ้าแดดออกนะครับ แดดออกอากาศดีๆว่าจะไปนะครับ ถ่าย บินโดรนนะครับ ที่โครงการที่ดินนะครับไอ้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยคืออยู่ในห้องนะครับ ห้องไลฟ์ผมก็มานั่งไลฟ์เล่นๆนะครับ ฝึกฝึกไป แต่ของผมว่าเกี่ยวจากที่ดินมากกว่า อ่า ผมก็เคาะไปงั้นแหละครับนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าบรรยากาศสวยดี นี่เดี๋ยวผมเอาตั้งเยอะๆดีกว่า นี่ฉาก นะครับบริษัทบียอนนะครับ ตั้ง โอ้โหดูเยอะมากนะครับ ดูเยอะ มีสบู่ด้วยนะครับ มีสบู่ด้วย มียาดมด้วยนะ ยาดม มาลองมานั่งไลฟ์ดูนะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมนั่งตรงนี้เป็นจุดไลฟ์ของน้องๆเขานะครับ น้องๆทีมงาน Beyond สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เกี่ยวกับพวกครีมเนาะนี่บริษัทพวกครีมนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครีมนะ อันนี้กล่อง กล่องเขาเรียกอะไรไมค์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมจะบอกให้นะ ไอ้ไมค์ลอยเดี๋ยวนี้มันถูกมากเลยนะ เนี่ยตัวอย่างเงี้ย ถูกมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ดูในพวก Shopee Lazada ครับ มันถูกมาก สามร้อย สี่ร้อย แถมตัดเสียงดีด้วยนะ นะครับ ส่วนตัวผมใช้ ดี เจ ไอ ไมค์สองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่ได้มาขายนะ แต่มาดูมาตรวจอุปกรณ์นะครับ น้องๆทีมงานเขาก็มีตะกงตะกร้านะครับ อย่างเงี้ยนะ ขายเวลาเขาขายไลฟ์สดไลฟ์สดเนี่ย เวลาหยิบมามันจะเร็ว เนี่ย เนี่ยของผลิตภัณฑ์ก็เป็นอย่างนี้กล่องนะครับอันนี้น่าจะเป็นชนิดซองนะผมขอแกะก่อนนะ แกะดูไม่ได้ขายนะเอามาให้ดูชมนี่ เป็นซองผลิตภัณฑ์นะครับอย่างนี้ น้องๆเขาก็ไลฟ์สดกันนะครับช่องตอตอนะครับ พิมพ์ได้เลย Beyond สองพันยี่สิบสี่ ช่องตอตอน้องๆเขาไลฟ์สดทุกวันเลยนะครับทั้งวัน นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นมีลัสมานะครับใบหน้ามีฝ้ามีลัสมาเท่านั้นใช้ดีนะ ใช้ดีนะครับตัวนี้อย.ถูกต้องจด เลขจดถูกต้องหมดนะครับก็มีอยู่สองกล่องนะครับมีทั้ง นี่เป็นชนิดซองนะครับแพ็คสิบนะครับเราขายเป็นซองด้วยสำหรับทดลองใช้นะครับแล้วก็ มีตัวเป็นครีมนะครับนี่ไม่รู้ใช้ไปยัง เดี๋ยวลองดูก่อน ครีมหอมเหมือนแตงกวาเลย นะครับตัวมีลัสมานี่น้องเขาก็ทดลองใช้ไปแล้วเดี๋ยวผมลองทาหน่อยนะ ทาแล้วมัน จะหล่อหรือเปล่า นี่ตัวนี้ เนี่ยผมก็ทำตามอ่าที่น้องๆเขาทำนะครับลองดูนี่ยังไงครับ ซึมซึมไปเลยครับ ซึมไปเลยไม่ใช่ไม่พูดนะ ซึมก็คือครีมซึมนะครับไม่ใช่นั่งซึมนะครับไม่ใช่ทาแล้วนั่งซึมนะครับ ครีมซึมไปเลยนะก็ดีนะอุ้ย หกหก เอามาลองลองลองดูนะครับเข้ามาเข้ามาสนนิดนึงในห้องไลฟ์สด มีตัวนี้ด้วยแต่ผมชอบตัวนี้มากเลยไมค์เนี่ย มันดูเป็นแบบมืออาชีพมากนะครับก็ตัวนี้ อ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อนเผื่อใครสนใจนะครับ นี่ นะครับมีลัสมา เดี๋ยวผมแยกมาก่อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่าเมื่อกี้เพียวเฟสโกตัวนี้เพียวเฟสโกอันนี้มีลัสมาสังเกตง่ายๆสามเหลี่ยมกับวงกลมนะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นเกี่ยวกับฝ้านะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับใบหน้านะครับกระจ่างใสนะครับนี่สองตัว ฝ้านี่ไม่มีแน่นอนเนี่ยผม สิวมีนะครับสิวนี่ สิวว่ามีอยู่แล้วนะครับสิวมีต้องไปหาหมอ นี่ตัวครีม นะครับตัวครีม มาซนของน้องๆเพราะว่าน้องๆเขาพักกินข้าวทานข้าวครับ ตัวไลฟ์สดเนี่ยน้องๆเขาจะพักทานข้าว สิบเอ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็จะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงยันบ่ายโมงครึ่งนะครับช่องต่อต่อนะครับฝากเข้าใครเล่น TikTok ก็ฝากเข้าไปด้วยนะครับพูดเลย TikTok นะครับ นะครับ Beyond สองพันยี่สิบสี่ เผื่อไปติดตามน้องๆเขานะครับที่บริษัทก็ ผมก็มาไลฟ์เดี๋ยวผมก็กินข้าวตอนเที่ยงนี่แหละแต่ตอนนี้ว่างนะครับมาไลฟ์ช่องตัวเองก่อนตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะใครไม่ติดตามนะ ถ้าเป็นถ้าไลฟ์ตอนมืดก็กินเหล้านะครับถ้าไลฟ์ตอนอย่างนี้ก็เวลาทำงานวันนี้มาทำงานวันนี้มีนัดลูกค้าไม่รู้ลูกค้าจะมาหรือเปล่ามาดูที่ดินนะครับก็ถ้าใครนะครับมาซื้อที่ดินกับผมทำสัญญานะครับก็จะแจกเนี่ยแหละตัวนี้จะแจกให้ไปทดลองใช้นะครับหนึ่งกล่องแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเลือกได้อยากได้แบบไหนนะครับถ้าใบหน้ามีฝ้าก็ต้องมีลาสมาเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับครีมกระชากไวมั่นใจใช้เพียวเฟสโกอ่าตัวนี้นะครับส่วนที่เด็ดเลยตัวนี้ผมใช้อยู่ นี่ นะครับ คอลลาเจนทองคำผสมทองคำแท้นะครับนะครับทำให้นะครับทำความสะอาดใบหน้านะครับเวลาผมไปฝุ่นนะครับนะครับ ไลฟ์ ไม่สิ้นสุดในห้านาทีอ๋อครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมไปไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับผมไปทานข้าวก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมด้วยนะครับสวัสดีครับ ผมไปทานข้าวก่อนหิว